สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาเย่วันนี้เรามาพักที่โรงแรมชื่อว่า Arbourhotel นะคะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ Welcome drink น้ำอะไรเอ่ยอร่อย ถึงห้องแล้วเย่เขาเอากระเป๋ามาส่งถึงห้องเลยค่ะ ห้องสวยมาก เดี๋ยวไปทัวร์ห้องกัน ทุกคนมานี่เราจะพาไปดูอะไรมา เมื่อกี้คือตกใจมากอ๋อประตูหายไปไหน อ๋อ จริงๆคือมันแบบเนี่ยเลื่อน คือถ้าใช้ฝั่งไหนก็คือต้องเลื่อนปิดฝั่งนั้น ใช้ได้ทีละฝั่ง หรือไม่ฝั่งนี้ก็อาจแบบไม่ต้องปิดก็น่าจะได้อยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้เซอร์ไพรส์มากทุกคนคือ นี่ห้องอาบน้ำอ่างอาบน้ำนี่ข้างล่างมันจะเป็นแบบว่าอ่างไว้แช่น้ำใช่ไหม แล้วดู เราก็หาม่านไปเถอะ มันไม่มีม่านปิดทุกคน คือข้างนอก มันสามารถมองมาข้างในได้เว้ย เราก็หาม่านหาไม่เจอ ปรากฏว่าที่นี่มันเป็นอย่างนี้ นี่ มันเป็นเหมือนแบบสวิตช์กดปุ๊บ แห่ปิดเลย คือเมื่อกี้หากันอยู่ตั้งนานมาก สองคนช่วยกันหาคือ หาไม่เจอ งง นี่ เต้ง มาดู เต้ง ชอบมาก เฮ้ยชอบมากอ่ะอันนี้ ทุกคนตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปหาข้าวเที่ยงทานกันดีกว่า นี่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย และเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูบนชั้นดาดฟ้ากันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาอะไรทานกันนะคะ โอ้รถเยอะมากเลยอะ นี่ ใกล้ถึงแล้วร้านอยู่ตรงนู้นเนี่ย ทุกคนเราถึงร้านแล้วนะคะนี่ ตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนีออน อันนี้คือเอ็นแก้วเนื้อลวกจิ้ม มาพร้อมกับน้ำจิ้มแบบนี้ แก้วก่อนเลยสิคะ โอ้ วากิว เอ็นแก้วเนื้อลวกจิ้มนะ จิ้มอร่อย เป็นไงบ้างคะ
อิ่ม
อิ่มแป้เลย ตอนแรกนึกว่าจะไม่อิ่ม โอ้โห ที่ไหนได้ กินขนมถ้วยต่ออีก อร่อยอยู่นะร้านนี้นี่ ใครมาพัทยาแวะมาได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนีออน ตอนนี้เรากำลังขึ้นไป Rooftop ชั้น 24 ชั้นบนสุดกันนะคะ ไป สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวดาดฟ้าข้างบนกันดีกว่า ไป ไปดูหน่อย ไปเที่ยวข้างบนกัน เหมือนไปไกลเนาะ 24 24 แล้วก็ไปดาดฟ้าสุดเลย อ๋อ จะเดินจาก23ขึ้นไปเหรอ
จะไปดูว่ายน้ำ
ใช่ เอ้า มันยังกินข้าวไม่ได้ เราจองตอน9โมงครึ่งถึง10โมง มีคนมาเล่นน้ำตอนเช้าด้วย อ๋อ นี่มีผ้าเช็ดตัวให้ตรงนี้ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เราพามาชมบรรยากาศข้างบน Rooftop ตอนเช้ากันนะคะนี่ แดดเริ่มออกแล้วอ่ะ เพราะว่านี่มันก็แบบ8โมงเช้าแล้ว ไม่ค่อยมีคนเลย มีนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าคือแดดแบบแรงมาก ตรงฝั่งข้างหลังด้านนี้มองเห็นทะเลด้วยนะคะ ข้างหลัง อันนี้เป็นชั้นที่ 24 นะคะ ชั้นบนสุด เดี๋ยวเราลงไปชั้นที่ 23 กันดีกว่า เป็นชั้นที่เราจะทานอาหารเช้ากันนะคะ อันนี้คือสั่งกี่อันก็ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค อันนี้เป็นลาเต้อาร์ตนะคะ ให้ถ่ายว่ารูปอะไร น้องยูนิคอร์น ตอนนี้เราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังอยู่พัทยากันต่อนะ เดี๋ยวเราจะไปพักที่อื่นกัน ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย